มื้อนี้สาวน้อยได้เนื้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเนื้อเศษ เฮาสิเอามาให้ปลา แต่ก็บ่แน่ใจว่าปลาเฮาสิได้กินบ่ เพราะว่าเฮาสิเอาให้จักหน่อย เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่าสิมีทั้งอีกาแล้วก็มีทั้งหมาค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิมาซอกินเนาะ แต่เฮาก็สิลองเทลงไปเบิ่งค่ะ กานี่ก็กลิ่นดีดังดีขนาดค่ะพี่น้องค่ะ เทออกไปนี่พากันมาเลยค่ะ เดี๋ยวสิเทไปเนาะ นี่ค่ะ เนื้อเศษค่ะ กลิ่นแบบอย่างแรง อุ้ย ถุงคือยากใช่ไหม ไปไป
เหม็นไหม
ล้างถุงก่อนค่ะ ลอยไปเลย เราเอามาล่อปลาไว้อยู่ในบ่อค่ะ ล่อพวกปลา ปลาดุก ปลาค่อเนาะ ปลาใหญ่ค่ะ
ลอยไปแล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิลองท่าจอบเบิ่งค่ะ เพราะว่าสาวน้อยเอามาให้รอบแล้วนี่ ทั้งอีกาค่ะ แล้วก็ทั้งน้องหมาค่ะ มาเต็มเลย เดี๋ยวเฮาสิท่าเบิ่งค่ะ โอเค เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะเล่นในกลางทุ่งนาท่าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิท่าจอบเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาคลิปมาฝากนะคะ ถ้าเห็นอีกามาค่ะ